พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบสอง บันทึกว่า พระยาเวห์ตรัสว่าไม่มีสันติสุขแก่คนอธรรม ข้อคิดจากพระวจนะ คนอธรรม หนึ่ง พระเจ้ายังไม่ทำอะไรตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะไม่ทำอะไร สอง คนอธรรมที่เราเห็นว่ารุ่งเรืองตอนนี้ นั่นเพราะยังไม่ถึงปลายทางของเขาสาม สิ่งที่คนอธรรมรับเดี๋ยวนี้ทันที คือการไร้สันติสุข เขาอาจจะยังมีทรัพย์ มีเกียรติ มีกิน แต่สิ่งที่เขาไม่มีสิทธิ์ได้ชิม คือรสชาติของสันติสุข สี่ ที่สุดของความสุขของมนุษย์คือสันติและความสุข คนที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่คนที่น่าอิจฉา แต่เป็นคนที่น่าสงสาร ห้า ทุกการกระทำย่อมมีผลตอบแทนเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ